แล้วก็นี่นะฮะวันนี้ร้านพี่ออยมีหนูเข้าใหม่นะครับเป็นหนูดัมโบแรด
ค่ะ
ตระกูลดัมโบเนาะดัมโบแรด
ตระกูลดัมโบค่ะ
แต่เป็นสายพันธุ์ไม่มีขนนะครับ นี่พี่ออย
อันนี้จะเป็นดัมโบที่ breed มาแล้วนะคะเพราะหูน้องจะกลาง
ฮะหมายถึงหูจะกาง
ปกติแล้ว อ่าดัมโบหูจะกลางค่ะถ้าเป็นแรดอะหูมันจะตั้ง
อ๋อ
อันนี้อันนี้เป็นดัมโบที่
อ๋อ
breed ออกมาเป็น skinny
skinny
skinny ก็คือหนูไม่มีขนที่เขาเรียกกัน
หนูไม่มีขนอ๋อ
ค่ะ อ่า
อ๋อผมไม่ได้สังเกตว่าดัมโบปกติอะหูจะไม่กางใช่ไหมครับ
อ่าถ้าเป็นแรดเฉยๆนะคะหูจะไม่กลาง
ดัมโบแรดปกติหูไม่กางแต่ถ้าเป็นตัวนี้จะหูกาง
นะคะถ้าถ้าถ้าแรดหูมันจะ อ่าอยู่บนหัว
อ่าฮะ
อ่าแต่ถ้าเป็น ดัมโบค่ะที่เขาเรียกกันว่าดัมโบดัมโบนั่นนะเนาะ
อืม
หูมันจะเหมือนช้างดัมโบค่ะ คือหูมันจะกลาง
อ๋อ
นะคะลักษณะหูก็ต่างกันนะคะ
อืมอันนี้เขาไม่ดุใช่ไหมพี่
อ่าสายพันธุ์มันไม่ดุอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ
เพราะเมื่อก่อนมันก็เคยเป็นหนูที่เป็น หนูเลี้ยงสวยงามมาก่อน
อ๋อเคยจัดอยู่ในกลุ่มหนูเลี้ยงสวยงามมาก่อน
แล้วพอ ใช่ค่ะพอมันออกลูกเยอะ เขาก็เลยทำเป็นหนูเหยื่อด้วย
หนูเหยื่อโดยปริยายเพราะว่าออกลูกเยอะ
ค่ะ
เมื่อก่อนเคยเป็นหนูเลี้ยงสวยงามมาก่อนอืม
ใช่ค่ะ ซึ่งก็มีราคาพอสมควรนะคะตอนที่เข้ามาใหม่ๆนะคะ
อ๋อเมื่อก่อน พี่จำราคาเมื่อก่อนได้ไหมตอนนำเข้ามาใหม่ๆแรกๆหลักพัน
หลักพันเลยค่ะ ใช่ค่ะ
ณปัจจุบันตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างหกสิบบาทนะครับเนื่องจากว่าเขาออกลูกเยอะเนาะพี่ออยบอก
ใช่ค่ะ
พอออกลูกเยอะเขาก็แบบมันล้นตลาดพัฒนาการจากหนูสวยงามกลายเป็นหนูเหยื่อ
ใช่ค่ะแต่มันจะมีเฉพาะกลุ่มที่เขาเลี้ยงเป็นหนูสวยงามอาหารการกินหรืออ่าลักษณะฟอร์มมันก็จะสวยขึ้น
อืม อ๋อ อืมอ๋อยังมีพัฒนาเป็นหนูสวยงามให้สวยขึ้นจากเดิมอีก
ใช่ค่ะบางคนก็หาหน้าสั้นๆหาฟอร์มสวยๆเอาไปอ่าผสมพันธุ์เอาไป
อ๋อ อ๋อ
breed ต่อเนาะเพื่อให้อ่าได้สีแล้วก็ได้อ่า
อ๋อ
ฟอร์มที่สวยขึ้น
อืม
ค่ะ
ยังมีกลุ่มที่นำไปพัฒนาต่อจากหนู จากหนูดัมโบธรรมดาพื้นฐานให้เป็นหนูสวยงามเพิ่มขึ้นโดยเลือกหน้าสั้น
หน้าสั้นๆค่ะอ่า
หน้าสั้นๆแล้วก็อ่าสีสวยๆฟอร์มสวยๆ
ฟอร์มสวยๆสีสวยๆใช่
พัฒนาต่อเนื่องไปเรื่อยๆอยู่นะครับยังยังมีกลุ่มที่อนุรักษ์เลี้ยงเป็นสวยงามอยู่แต่ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นการพัฒนาเพิ่มขึ้นมาจากเดิมอีก
ให้
จากจากมีขนเป็นไม่มีขนใช่ไหมพี่อันนี้คือหลุดมาจากตัวมีขนแต่แรกเดิมที
ค่ะ อ่าแล้วก็มันคล้ายๆเป็น เลือดชิดหรืออะไรพวกเนี้ยเนาะอ่าเราก็หาตัวที่มันไร้ขนนะคะ
อ๋อ อ่า
เยอะๆอ่ามาผสมกันจนมัน
เรื่อย
อ่าขนมันเริ่มหายไป
ๆเริ่มหายไปจนเลือดนิ่งณปัจจุบันก็คือว่าถ้าเราใช้ตัวไม่มีขนผสมกันก็ได้ลูกเป็นไม่มีขนเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พอเลือดนิ่งแล้ว
ใช่ค่ะใช่
อืม
ณตอนนี้ก็เลยทำแต่อ่าไร้ขนเลย
อ๋อ พี่ออยทำแต่ไร้ขนเลย
เมื่อก่อนหนูทำเป็นสี ใช่ค่ะเมื่อก่อนหนูก็ยังมีกลุ่มของหนูอยู่นะที่เป็นกลุ่มดัมโบ้เลยอะค่ะ
อ๋อมีกลุ่มดัมโบ้โดยเฉพาะ
อ่าเดี๋ยวหนูให้
อ๋อ พี่ออยบอกมีกลุ่มดัมโบโดยเฉพาะเลยนะครับ พี่ออยก็มีกลุ่มของตัวเองอยู่เมื่อก่อนพี่ออยทำดัมโบ
ใช่ค่ะเราเราขายทุกสีเหมือนกัน
อืม ขายทุกสี อ๋อ
อ่าเนี่ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มใน
อ๋อ
ในเฟซนะคะ
ดัมโบแรด อ่า ดัมโบแรด
ใช่
อ่าอ่าฮะ
ค่ะเราก็ใช้ชื่อนี้เลยเนาะ
อ่าฮะโอ้
อ่ามีสมาชิกประมาณอ่า
หกพันเหมือนกันนะ อ๋อกลุ่มนี้
ก็จะมีอ่าคนที่เขาเอามาลง
โอ้ น่ารักแฮะ
อ่า ถ่ายความสวยงามความน่ารักของแต่ละตัวเนี่ยค่ะ
อ่า อ่าฮะ อ๋อ มีกลุ่มของดัมโบ้โดยเฉพาะด้วยเหมือนกันนะครับ ยังมีกลุ่มผู้นิยมชอบเลี้ยงดัมโบ้เป็นสวยงามอยู่
ใช่ค่ะ ค่ะบางคนก็มา อวดลูกๆของตัวเอง
อ่า
เนี่ยมีขนหยิกด้วยนะครับ
อ๋อ มีขนหยิกด้วย
ใช่ค่ะส่วนสีสันนี่ก็แล้วแต่คนที่ทำได้แต่เมื่อก่อน
ที่คนที่บีบได้ อ๋อ
เมื่อก่อนก็จะมีสีอ่าเป็นสีบลูสกายอะค่ะ
สีบลูสกาย อันนี้เหรอฮะ
อันนี้จะเป็นสีเทาเทาอ่อนสีธรรมดาเนาะ
เทาอ่อนอ๋อ สีเทาอ่อน
ผมก็จำไม่ได้เดี๋ยวก่อนนะ ว่ามันจะไปตรงไหนที่มันจะมีเยอะๆอะ
อืม แต่ว่าตอนนี้ก็คือพี่ออยอ่ะ หลงเหลือคือเหลือทำแต่แบบตัวไม่มีขน
ใช่ค่ะเพราะ
อ๋อ
เอาเวลาส่วนใหญ่มาอยู่ที่ร้านเลยก็ไม่มีเวลา
ก็เลยไม่ค่อยได้ไปทำตรงนั้น อ่า เข้าใจอยู่พี่ ถ้าเวลาเรามาอยู่ตรงนี้เราก็จะดูแลตรงนู้นไม่ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
ก็เลยเน้นพี่ออยเลยเน้นมาทำเป็นดัมโบแบบไม่มีขนแทนนะครับ ก็สวยงามนะครับ พอดีช่วงนี้มีกระแสหนูไม่มีขนคือหนูสฟิงค์มาด้วย แต่ไม่ใช่หนูดัมโบนะครับ
อ่า
หนูสฟิงค์มีมีคนให้ข้อมูลในคอมเมนต์ว่าเป็นหนู
หนูหนูไหม
หนู หนูไม้หนูไม้นี่ หนูไม้คือตัวนี้นะครับ ตัวเล็กกว่าดัมโบนะ เมื่อก่อนหนูไม้จะมีแต่แบบมีขนอย่างนี้นะ แต่ตอนนี้เราสามารถพัฒนาเป็นแบบไม่มีขนได้แล้วนะครับ
ของหนูก็ยังไม่เคยเห็นนะ
อ๋อ พี่ออยก็ยังไม่เคยเห็นเนาะ ตัวจริง
อ่า หนูหนูไหมเนี่ยค่ะ
อือฮึ หนูไหม
มันจะมีทั้งหมดอยู่สามอย่างเนาะที่หนูเคยเห็นนะนะมีขนธรรมดาแล้วขนซาตินและอีกตัวนึงจะเป็นขนยาว
ครับผม หนูไหมขนยาว
ใช่ค่ะมันมันมันมีหลุดมาเรื่อยๆเนาะ
อ๋อ มันมีหลุดมาเรื่อย
เนี่ยเดี๋ยวหนูให้ดูเนี่ยค่ะเขาจะเรียกว่าขนยาว
ๆ อ๋อ
เดี๋ยวหนูให้เทียบให้ดูนะ
สีขาวน่าจะเป็นพื้นฐานขนธรรมดานะ ใช่ไหมพี่
เนี่ยขนสั้นกับขนยาวมันต่างกันเยอะนะ
อ่าขนสั้นกับขนยาว ใช่เนี่ย สีขาวจะเป็นขนเรียบสั้น ส่วนตัวนี้จะเป็นขนยาว
แล้วจะมีอีกอย่างนึงก็คือขนซาติน
ขนซาตินด้วยเหรอ
ไม่รู้ว่าจะมีให้เทียบหรือเปล่าเนาะ
อืมไม่รู้ว่าจะมีไหม
มันจะมาเป็นบางรอบอะค่ะ
ถ้าพูดถึงความความความใจดีความเชื่องดัมโบจะเชื่องกว่าใช่ไหมครับ หรือว่าคล้ายๆกันอยู่ที่การเลี้ยง
อ่าเจอแล้ว เนี่ย
อ๋อขนเงาเงา
อ่า
อ๋อพี่ออยเรียกว่าขนซาติน
ถ้าเขาเรียกกันว่าขนซาตินค่ะขนมันจะเป็นเงาเงาเหมือนผ้าไหมอ่ะ
เป็นเงาเงาใช่
เนี่ยค่ะ ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่าเนาะมันจะ
เออพอเห็นแต่อาจจะไม่รู้ว่าจะแยกชัดเจนได้ไหม
เนี่ยค่ะมันจะ มันจะเป็น
ขนเงาขนมันเงาอันนี้ขนธรรมดา
ขนเงาค่ะ อันนี้ขนสั้นอันนี้ขนยาวขนยาวมันจะฟูเลยค่ะมันจะเป็นขนสองชั้นเนี่ยค่ะ
อ่า อ่าฮะ
เนี่ยค่ะเราเปิดดูก็รู้ค่ะ
อืมแต่ถ้าตัวนี้เรียกว่าขนซาติน
อ่า ใช่ค่ะอันนี้ในตระกูลหนูไหมที่เราเคย
ตระกูลหนูไหม
เคยรู้นะคะแต่พวกสฟิงค์เนี่ยอาจจะ
สฟิงค์นี่ใหม่ล่าสุดใหม่ล่าสุดแล้วอ่า
ใหม่ล่าสุดเลย
เขาก็ดูเชื่องไหมเนี่ยเชื่องอยู่เหมือนกันเนาะ
แล้วก็ อ่า
แต่ถ้าเอาเชื่องจริงๆต้องเป็นดัมโบหรือเปล่าพี่อ๋อ
มันจะมีสี ใช่ค่ะมันตัวใหญ่แล้วก็ อ่าเล่นถนัดมือด้วยอันเนี้ย
เล่นถนัดมือ <laughs> ตัวใหญ่เล่นถนัดมือ
ก็ประมาณนี้เนาะในกลุ่มของคนที่ชอบอ่าเลี้ยงหนู
ใช่ใช่ อืม
อ่า
ส่วนทีนี้ก็เหลือแต่พัฒนาให้เป็นสฟิงค์เหมือนไหมก็คือให้ขนย่นใช่ไหมครับไม่รู้ว่าจะมีใครทำได้ไหมเนาะ
หนังย่นๆนั้นหนูว่ามันอาจจะ
หนังย่นย่นนะเออให้หนังย่นย่น
ทำทำได้ไหมหรือว่ามันจะเป็นเฉพาะเฉพาะ
เฉพาะตัว
เฉพาะชนิดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
อ๋อเฉพาะชนิดเหรอ ก็ลองลองดูต่อไปเนาะเผื่อมีการพัฒนาอะไรขึ้นมาได้อีกแต่ที่อ่าผมเคยเจอจำได้ละนานแล้วตาสองสีก็มีราคาแพงขึ้น
อ่าออดอายเนาะเมื่อก่อนที่เขาเรียกว่าตาสองสีอะค่ะ
อ่า ตาสองสีใช่เมื่อก่อนก็เห็นร้านอีกร้านมีอยู่ตาสองสีราคาแพงพอสมควร
แพงค่ะ
อืม
มันก็เป็น อ่าช่วงของ อ่า คนนิยมอ่ะ
อ่าคนนิยมเฉพาะกลุ่ม
ครับ
นี่โอเคนะฮะก็วันนี้จะเอ่อเข้ามาถ่ายหนูร้านพี่ออยให้ดูอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับแนะนำที่น่าเลี้ยงนะครับก็คือดัมโบ้ไร้ขนเนาะ นี่ท่านใดสนใจก็ร้านพี่ออยเช่นเดิมเบอร์โทรก็เหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวถ่ายให้ใหม่อีกรอบ ศูนย์ เก้า หก เก้า สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า สาม แปด นะครับเบอร์โทรร้านพี่ออยนะฮะนี่นี่พอดีพี่ออยเขียนติดไว้นะฮะก็ท่านใดสนใจก็ทักมาสอบถามเล่นไลน์เนี่ยเบอร์นี้นะฮะ โอเคนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ